เอาเลยครับยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการ Universe Sandbox มันบ้ามากกันนี้นะครับรายการนี้เราจะพาท่านผู้ชมไปทำอะไรที่มันบ้าๆเกี่ยวกับเรื่องดวงดาวกันนะครับก็เหมือนเช่นเคยนะครับสิ่งที่เราจะได้เห็นต่อไปนี้นะครับไม่สามารถนำไปอ้างอิงงานวิชาการได้โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมกันด้วยนะครับดูกันเพื่อความบันเทิงเท่านั้นใครมีอะไรที่อยากให้ผมทำนะครับคอมเมนต์ไว้ใต้คลิปนี้ได้เลยอย่าลืมใส่แฮชแท็กมันบ้ามากไว้ด้วยถ้าเกิดท่านผู้ชมไม่ใส่แฮชแท็กมันบ้ามากเราจะอ่านข้ามไปเลยนะครับเรามาดูความบ้าที่ได้รับเลือกกันในสัปดาห์นี้เลยดีกว่านะครับ ความบ้าที่ได้รับเลือกในสัปดาห์นี้จากคุณซิมเจ็ดหนึ่งเจ็ดนะครับบอกว่าเอาแตงโมใหญ่เท่าโลกชนโลกแฮชแท็กพี่เต้ถูกใจแฮชแท็กมันบ้ามากไอ้เรื่องเอาแตงโมชนนู่นชนนี่เราทำกันมาเยอะแล้วนะครับเท่าที่ผมลองไป search หาว่าเราเคยทำเอาแตงโมเท่าโลกชนโลกหรือยังนะครับยังไม่มีนะมีแต่แตงโมชนโลกแต่คราวนั้นมันใหญ่เท่าดวงจันทร์นะแต่คราวนี้เราจะให้มันใหญ่เท่าโลกดูภายในเกมนี้ถ้าใครยังไม่รู้นะครับมีอุปกรณ์ที่อยู่บนโลกเราเต็มไปหมดนะครับและหนึ่งในนั้นก็คือแตงโมนั่นเอง เราเอาแตงโมเล็งไปที่โลกก่อนเลยนะครับแตงโมนะครับก็มีขนาดเท่าของจริงด้วยนะฮะท่านผู้ชมแตงโมมีขนาดที่ สามสิบสี่เซนนะครับซึ่งมันเล็กมากๆเลยนะเราจะให้มันใหญ่เท่าโลกนะก็กดไปที่ โลกแล้วก็ตั้งเป็น หนึ่ง ตอนนี้เราก็จะได้แตงโมที่ใหญ่เท่าโลกและพร้อมจะชนโลกกันแล้วแล้วก็สโลว์หน่อย แล้วก็กดเพย์กันเลยเราก็จะได้แตงโม ที่กำลังพุ่งไปหาโลก อย่างช้าๆช้าๆและจะชนในห้า สี่ สาม สอง หนึ่งตูมแตงโมนะครับ กินโลกนะครับ ไปอย่างรวดเร็ว ด้วยสถานะแตงโมที่มีอย่างความใหญ่ขนาดนี้นะครับ ทำให้มันนะครับ เอ่อกินโลกได้แบบว่าแตงโมสั่นสะเทือนเล็กน้อย กลายเป็นแตงโมที่ลอยละลิ้วออกไปมันมันมัน มันไม่กินโลกฮะ โลกยังเหลือ แต่แตงโม กระเด็นออกไปโดยที่ไม่มีแรงไม่มีรอยขีดข่วนอันนี้เป็นอัปเดตใหม่ที่ผมไม่เคยเห็นนะเนี่ย มันสามารถที่ตัวออกจากกันด้วยอย่างนั้นเหรอ เฮ้ยอันนี้เซอร์ไพรส์นะเนี่ยและการที่แตงโมหมุนติ้วขนาดนี้ออกนอกอวกาศนี่เป็นอะไรที่แปลกมาก ตอนนี้นะครับแตงโมนะครับ มาโคจรนะครับ อยู่วงโคจรเดียวกับดาวอังคารอะโคตรแปลกเลยนะครับ <laughs> น่าสนใจนี่คือผลลัพธ์ของมันนะครับเพราะว่า คลิปรอบนี้นะครับในการเอาแตงโมชนเนี่ยไม่เหมือนกับคลิปอื่นๆที่เราได้เห็นเลยนะครับคลิปอื่นๆนี่ก็คือแตงโมกินดาวหรือว่าหายไปในโลกอะไรเงี้ยแต่มากกว่านะครับแต่รอบนี้พิเศษมากๆเลยและผมไม่มั่นใจว่าทำอีกรอบมันจะได้ผลลัพธ์เหมือนเดิมหรือเปล่านะครับถือว่าโชคดีที่เราได้เห็นอะไรกันแบบนี้หวังว่าจะได้รับความบันเทิงไม่มากก็น้อยนะส่วนความรู้เนี่ยก็เป็นเรื่องที่รองลงมานะครับเป็นเกี่ยวกับฟิสิกส์ภายในเกมนะครับชีวิตจริงไม่น่าจะใช่แบบนี้แตงโมน่าจะแหลกสลายถ้ามันอยากขนาดนั้นได้จริงๆอะนะโอเคท่านผู้ชมวันนี้ประมาณนี้ชื่นชอบกดไลค์กันมาเยอะๆเลยนะครับช่วงนี้อัลกอริทึมของ YouTube มันปิดกั้นโหดร้ายมากๆนะครับคลิปถึงพันวิวได้นี่คือโคตรดีใจแล้วนะครับไว้เจอกันใหม่ อี พี หน้านะครับสำหรับรายการ Universe Sandbox มันบ้ามากวันนี้ไปแล้วกับสวัสดีครับ